อันนี้คือที่ลงทะเบียน
อันนี้
ข้อมูลสัตว์นะตู
แล้ว
อันนี้ข้อมูลข้อมูลสัตว์ที่เราลงทะเบียนไว้แล้วก็
ลงทะเบียนเรียบร้อย
ค่ะ
จะจะโชว์ข้อมูลอ่าต่างๆของสัตว์ครับก็อย่างเช่นมีรหัสประจำตัวสัตว์อ่าชื่อโครงการชนิดสัตว์อ่าพันธุ์อ่าแล้วก็สัตว์แล้วก็จะมีการสามารถบันทึกประวัติของสัตว์ได้ครับอย่างเช่นอ่าประวัติความเป็นเจ้าของของสัตว์ครับ
แล้ว
อ่าอันนี้ก็จะจะบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยอ่าใครเป็นเจ้าของของสัตว์บ้างการฉีดวัคซีนครับ
อืม
อ่าเราก็จะมันก็จะบอกว่าตอนนี้ฉีดวัคซีนอะไรไปบ้างชุดที่เท่าไหร่อ่าต่อไปก็จะเป็นประวัติการรักษาครับก็ตอนนี้ก็จะบอกว่าสัตว์เนี้ยที่เข้ามารับการรักษาเนี่ยอ่าป่วยเป็นอะไรครับอาการเป็นยังไงบ้างอ่าแล้วก็รักษายังไงให้ยาอะไรบ้างครับก็จะก็จะมีบอกครับต่อไปก็จะเป็นประวัติการนัดหมายอย่างเช่นอ่านัดเข้ามาแล้วเนี่ยครั้งต่อไปเนี่ยจะนัดเข้ามา
อืม
มาตรวจเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยครับก็สามารถที่จะอ่าเลือกข้อมูลกรอกข้อมูลได้ครับว่าจะนัดวันที่เท่าไหร่อ่าอีกการก็จะเป็นการประวัติการย้ายที่อยู่ของสัตว์ครับว่าสัตว์เนี่ยอ่ามีการย้ายวันที่เท่าไหร่ครับไปอยู่ที่ไหนที่อยู่อะไรครับแล้วที่อยู่ลองอยู่เท่าไหร่แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถที่จะดูสถานที่ได้ก็คือถ้าเรามีการบันทึกรถที่อยู่ลองจูดเราก็สามารถที่จะคลิกปุ๊บแล้วก็มันก็จะเปิดอ่าแมปขึ้นมาของที่ขึ้นมาครับเราก็สามารถดูได้ว่าอ่าตอนเนี้ยสัตว์ณตอนวันนั้นอะอยู่ที่ตำแหน่งไหนของสัตว์ตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะแก้ไขข้อมูลได้ครับถ้าเรามีสิทธิ์ที่จะแก้ไขก็คือกดแก้ไขตรงนี้ครับครับมันก็จะเป็นช่องให้สามารถที่จะอ่าอ่าแก้ไขข้อมูลได้แต่ว่ารหัสสัตว์เนี่ยก็จะไม่สามารถที่จะแก้ไขได้เพราะมันติดอยู่กับสัตว์แล้วลงทะเบียนสถานที่ก่อนครับอ่านี่ก็คือสถานที่ที่อ่าที่จะเป็นการเป็นเหมือนด่านตรวจ
อืม
อ่าครับว่าสัตว์ที่จะเดินทางจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งเนี่ยต้องผ่านจุดไหนบ้างเพื่อจะตรวจว่ามีสัตว์อ่ากี่ตัวที่ณแต่ละจุดครับว่ามีอะไรบ้างครับอ่าวิธีการก็คือกดเพิ่มครับครับมันก็จะสามารถกรอกข้อมูลของที่อยู่ แล้วก็สถานที่ครับแล้วก็เลือกจังหวัดอำเภอตำบลแล้วก็ใส่ละติจูดลองจิจูดเข้าไปได้ครับ
อืม
แล้วก็สามารถที่จะกดแก้ไขได้ครับอ่านี่เราก็สามารถกดแก้ไขได้จากปทุมธานีไปจันทบุรีครับเราก็กดเพิ่มสามารถกดเพิ่มเส้นทางได้ครับตรงนี้มีทั้งหมดอ่ามีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดด่าน
ค่ะ
ครับอ่าเราเวลาที่สัตว์เคลื่อนย้ายเนี่ยก็จะต้องผ่านจุดพวกนี้แล้วก็เป็นแล้วก็ไปบันทึกเป็นประวัติ เพื่อเอาขึ้นขึ้นรถครับ
โอเค
ครับแล้วก็สแกน
อ่ะ
ครับรหัสสัตว์ก็จะมา โผล่ตรงนี้ครับก็จะเป็นรายการของสัตว์ที่อยู่ในรถแล้วเนี่ยก็ยังคงสามารถที่จะเข้ามาแก้ไขได้อยู่ครับก็แก้ไขข้อมูล
อืม
ต่างๆในนี้ได้ครับเราสามารถกดลบสัตว์ได้ถ้าเกิดเรา
ค่ะ
อ่ามันเกินมาอะไรเนี้ยสามารถเพิ่มลบได้อยู่ครับแล้วก็กดบันทึก
อืม
ครับ หลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราจะดูรายละเอียดของสัตว์นะครับก็ อ่ากดที่รายละเอียด ครับเขาจะบอกว่าอ่าวันนี้หมายเลขขนย้ายนี้โครงการนี้ว่าต้องผ่านเส้นทางอะไรบ้างครับก็คือตั้งแต่สถานีลงทะเบียนก็คือณจุดณปัจจุบันครับอ่าวันที่สิบหกครับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ครับ
ค่ะ